ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปักในช่อง Pookpuk Diary นะคะ คลิปนี้นะคะ ปักจะพาไป one day trip เที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ จะพาทุกคนไปนั่งคาเฟ่ชิลๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปเช่าชุดไทยถ่ายรูปที่วัดสวยๆกัน แล้วปักจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไปเที่ยวพร้อมกันกับปักเลย กะเพราเป็ดนะคะ ร้านนี้ต้องแนะนำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกะเพราเป็ดกันค่ะ เริ่มจาก อืม เป็ดเขาจะนุ่มๆอะค่ะ ไม่เหนียว แล้วก็รสจัดใช้ได้เลย อร่อยมาก เดี๋ยวลองน้ำซุปของเขานะคะ อืม น้ำซุปเขาจะหวานๆหอมๆ กินคู่กับกะเพราเป็ดเข้ากันดี เมนูอีกเมนูที่ขึ้นชื่อนะคะ ไส้กรอกแกะลมควันค่ะ เดี๋ยวปักจะชิมนะ อืม กลิ่นไม่เหม็นสาบแกะค่ะ แล้วก็มีเนื้อในเนื้อคือแบบมีน้ำอ่ะ มันแบบไม่แห้งเกินไปอะค่ะ นี่คือเขาใช้วิธีการย่างนะคะ
อีให้กะเพราเป็ดไข่ดาวชุดหนึ่ง
คาเฟ่แรกนะคะที่ปักมานี่คืออยู่ที่นี่ค่ะ ตรงข้ามวัดโพ คาเฟ่แรกที่ปักมาอยู่ที่นี่ค่ะ อยู่ตรงข้ามวัดโพค่ะ อยู่ในซอยตรงข้ามนะ ชื่อ Blue Whale ค่ะ ที่นี่เขาตกแต่งร้านสีน้ำเงิน สวยมากเหมือนอยู่ในท้องทะเลปลาวาฬตัวใหญ่ ๆ อาหารที่นี่นะคะเขาแบบหน้าตาน่ารักน่าทานมาก เดี๋ยวเข้าไปชิมพร้อมกันกับปักนะ
แล้วต่อไปจะไปไหนคะ
รอรถค่ะ จะพาไปที่ท่ามหาราช จะพาไปเช่าชุดไทยไปถ่ายรูปสวยๆกันที่วัดค่ะ
ไม่รถมาแล้ว
ปักก็เปลี่ยนชุดไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะปักอยู่ที่ท่ามหาราชค่ะ ที่นี่นะคะชื่อร้าน Sense of Thai ค่ะ เป็นร้านเช่าชุดไทยที่สวยๆแบบสวยๆน่ารักน่ารักเต็มเลย ใครนะคะที่มาไหว้พระและอยากใส่ชุดไทยแนะนำให้มาร้านนี้ค่ะ แต่งชุดเสร็จแล้วนะคะ มาวัดที่หนึ่งค่ะ คือวัดพระแก้ว เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย ที่นี่นะคนส่วนมากจะมาขอพรเรื่องการงานการเงินการก้าวหน้าของชีวิต ให้ชีวิตรุ่งเรือง แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปกันเลยค่ะ มาอยู่ที่วัดราชบพิตรค่ะ ที่นี่นะคะ เน้นเรื่องการขอพร การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือใครอยากมีการงานใหม่ รักใหม่นะคะ ก็มาขอพรที่นี่ได้ แล้วก็เรื่องสุขภาพ คนก็นิยมมาขอพรที่นี่กันค่ะ ตามปักไปถ่ายรูปเช็คอินที่นี่กันค่ะ ตอนนี้นะคะปักอยู่ที่บ้านขนมปังขิงค่ะ ร้านอยู่แถวเสาชิงช้า เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วแล้วปักก็เลยจะพามากินร้านขนมไทย อิ่มมากเลยค่ะ กินไปเยอะมาก ที่นี่นะคะ ถ้าใครเป็นสายหวานแนะนำให้มาร้านนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้นะคะปั๊กจะพาทุกคนไปดูที่พักของปั๊กคืนนี้ เป็นโฮสเทลแนวโบราณสมัยรัชกาลที่เจ็ด แล้วเดี๋ยวไปเช็คอินพร้อมกันกับปั๊กเลยค่ะ
ที่พักของปั๊กที่จะพักคืนนี้ห่างไม่ไกลจากบ้านขนมปังขิงค่ะ สามารถเดินได้ใช้เวลาไม่กี่นาที แถวนี้มีร้านอาหารมากมาย ก่อนเข้าที่พักปั๊กเลยขอแวะซื้ออาหารเจ้าเด็ดเจ้าดังแถวนี้ซะหน่อยค่ะทางเข้าโรงแรมปักได้ถ่ายไว้ช่วงกลางวันค่ะ โรงแรมเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์ เดินเข้าซอยประมาณ สิบห้า นาที บ้านขจิตพันธ์เห็นถึงความเป็นอยู่ของแบบชาวบ้าน ที่ทำมาค้าขายใช้ชีวิตแบบเดิมๆ อยู่ในชุมชนย่านถนนดินสอ ที่เรียกว่าตึกดิน เพราะมุมถนนดินสอสมัยนั้น มีตึกที่ใช้เป็นที่เก็บดินปืนส่วนกรมศิลปากร แต่เดิมเคยอยู่ใกล้ติดดินตรอก นี่จึงเป็นชื่อว่าตรอกศิลป์มาตั้งแต่บัดนั้นบ้านขจิตพันธ์ให้ได้สัมผัสร่องรอยของบ้านไม้ในยุครัตนโกสินทร์ เส้นรอยแตกของไม้กระดาน รูร่องของพื้นและเพดาน ที่เขารักษาให้คงเดิมเพื่อให้ได้ความรู้สึกถึงกลิ่นอายของบ้านที่มีอายุมากกว่า แปดสิบสอง ปีและยังคงเป็นบ้านพักของสุภาพสตรีปัจจุบันอายุ เก้าสิบสาม ปี ที่มีตำนานความรักกับหนุ่มข้างบ้านที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย จนเกิดเป็นตำนานการส่งสัญญาณมือแบบทหารเรือ เพื่อพบกันไปนั่งเล่นที่สนามหลวง ก่อร่างสร้างความรักของนิสิตสาวคณะเภสัชกรรมศาสตร์ และนิสิตหนุ่มคณะวิศวกรรมศาสตร์ทั้งสองท่าน ศึกษาอยู่ในรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ที่บ้านขจิตพันธ์มีห้องพักทั้งหมด สี่ แบบ ส่วนห้องนี้ปักขอให้ชื่อว่าห้องสามพี่น้อง เตียงสามเตียงเนี้ยเป็นของลูกสาวเจ้าของบ้านทั้งสามคนเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจสามารถเข้าชมได้ที่เพจ Facebook บ้านขจิตพันธ์นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับ one day trip เที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์ของปักพาไปทำกิจกรรมต่างๆ เจอแสงแดดมลพิษ แล้วก็ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วผู้หญิงอย่างเรานะเพื่อรูปสวยๆเราก็ต้องทนสินะ แต่แสงแดดรู้ไหมว่ามันทำลายเซลล์ผิว ฉะนั้นนะปักก็เลยจะมาแชร์ครีมบำรุงที่ปักใช้อยู่ตอนนี้ซะเลย ชื่อว่า THERMOCEUTICAL แบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์เวชสำอางมาจากเกาหลีแท้ๆเลยนะ แค่รู้ว่าเป็นเวชสำอางเราก็เชื่อถือได้ถึงคุณภาพแล้วเนาะเพราะว่าก่อนที่เราจะใช้อะไรอะเราก็ต้องดูถึงว่าคุณภาพ อย.หรือว่าเอ่อที่มาที่ไปของมันเนาะ ปักคนหนึ่งอะที่ผิวแพ้ง่ายมาก ก่อนที่ปักจะเลือกใช้ครีมอะไรปักต้องดูดีๆ เพราะว่า เออเคยเป็นสิวรอบนึงแล้วแบบ ไม่แบบไม่กล้าใช้อะไรมั่วซั่วเลย THERMOCEUTICAL นะคะ มีหลาย product มาก แต่ที่ปักจะไม่แนะนำคือมีสามตัวเจ้าสามตัวนี้ที่ ปักได้ใช้อยู่ขณะนี้นะ ปักจะมาแนะนำเจ้าสามตัวนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำทีละตัวนะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ให้ดูซะเลย เดี๋ยวมาแนะนำเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะ ตัวแรก ตัวนี้นะชื่อ Prime Phyto Ampoule แล้วก็ปักแกะออกมานะ นี่คือปักใช้แล้วนะ รู้ไหมว่าเจ้าเซรั่มตัวนี้เขาได้ Star Product ยอดนิยมทั้งในประเทศไทยและเกาหลีด้วยนะ และยังได้รางวัล Iconic Ampoule of Healthy Skin จากเวที แพรว Iconic แพรว Beauty สองพันยี่สิบ ของนิตยสารแพรวด้วยอะ มีรางวัลการันตีขนาดนี้ต้องมั่นใจได้ถึงคุณภาพและความปลอดภัยกับผิวเราจริงๆ แล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลย วิธีใช้ก็คือ ดึงหลอดนี้ขึ้นมา หมุนขวด ข้างในจะเป็นหลอดแบบนี้เก๋มาก เดี๋ยวให้ดูเนื้อของเขานะคะ จะเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้นะคะปักจะใช้ก็คือล้างหน้าเสร็จให้สะอาดปักก็จะใช้เจ้าเซรั่มตัวนี้ตัวแรก วนไปที่ทั่ว เซรั่มเข้มข้นเจ้าตัวนี้นะคะ สกัดด้วยจากธรรมชาติอย่างมะเขือเทศ กล้วยไม้ป่า ข้าวขาวและอะไคเบอรี่ มันจะช่วยปรับสมดุลให้ผิวเรา ให้ผิวข้างในอ่ะฟื้นฟูบำรุงขึ้นได้ดี แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทาครีมบำรุงต่อไปนะ ลงเจ้า Prime Phyto Ampoule เจ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป step ต่อไปเราก็จะลงครีมบำรุงผิว ที่เราใช้อยู่ ถัดมานะคะ step ถัดไปนะ เราก็จะมาลงอีกเจ้าตัวหนึ่งค่ะ เป็นเจ้าตัวนี้ เขาชื่อ Optimal C Ampoule คือข้างในกล่องนะก็คือเจ้าขวดนี้ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินซีเข้มข้นที่ดีต่อผิวในแง่ของการยับยั้งริ้วรอย และปรับผิวให้สม่ำเสมอ เนื้อเซรั่มนะคะ บางเบามีประสิทธิภาพเข้มข้น พอเราใช้จะรู้สึกถึงความแตกต่างได้เลย วิตามินซีเขาจะช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจน เพื่อให้ผิวของเราอ่อนเยาว์ firm กระชับ และยังมีสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาการอักเสบของผิว ช่วยให้ผิวกระจ่างใสไร้จุดด่างดำ โดยที่ปริมาณที่ปักใช้นะคะ ปักจะใช้แค่ หนึ่งถึงสอง หยดพอค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อเซรั่มที่เข้มข้น เนื้อเขาจะเข้มข้นมาก ปักใช้แค่ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอ เนื้อเขารู้สึกถึงความที่เป็น oil แต่พอเวลาใช้แล้วแบบมันซึมเข้าไปในผิวอะแนะนำนะคะให้ใช้กลางคืนแค่ สี่ถึงห้า วันพอนะ เพราะเขาเป็นเนื้อวิตามินซีเข้มข้น มันถ้าเราใช้ติดกันเกินไปหน้าเราจะแห้ง ใช้เฉพาะที่แบบรู้สึกว่าเออช่วงไหนที่เออเรา ตากแดดนะ หรือว่าเราออกไปเราต้องการการฟื้นฟูที่แบบเร่งด่วน แล้วก็มาใช้เจ้าตัวนี้เพื่อในการปรับซ่อมแซมผิวฟื้นฟู เจ้าตัวนี้ปักแนะนำมากเลย จบเจ้าเซรั่ม Optimal C Ampoule เจ้าตัวนี้เสร็จแล้วก็ปักก็จะไปนอน ก็คือตื่นมาแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันสว่างขึ้น หรือว่าเอ๊ะ รู้สึกว่าหน้าเราอะไม่โทรม ทุกคนเห็นไหมว่าในคลิปอะ เราไปทำกิจกรรมกลางแจ้งที่ขาดไม่ได้ก็คืออีกตัวหนึ่ง THERMOCEUTICAL เขาก็มีครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดของเขา คือเจ้าตัวนี้ที่ปักขาดไม่ได้เลยปักต้องพกติดกระเป๋าไปทุกที่ก่อนออกจากบ้านก็ต้องทา ผู้หญิงอย่างเราต้องทาครีมกันแดดนะรู้ไหมเพราะไม่งั้นเราจะเป็นเอ่อริ้วรอยแก่ก่อนวัยฝ้ากระจุดด่างดำนู่นนี่นั่นมาเต็มเราต้องปกป้องป้องกันก่อนก็เลยจะมาแนะนำเจ้ากันแดดเจ้าตัวนี้ที่ปักใช้อยู่ เดี๋ยวจะมาทาให้ดูก่อนละกัน เนื้อครีมเขาจะเบนได้เร็วไม่ให้ความรู้สึกที่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ ก็จะทาก่อนออกจากบ้านหรือแบบว่าเออถ้าแดดจัดๆทำกิจกรรมทั้งวันก็อาจจะมีเติมระหว่างวันก็คือปักจะทาที่เนื้อครีมนะคะเกลี่ยให้ทั่วฝ่ามือ แล้วก็ใช้วิธีการกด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  เมคอัพแบบมันไม่หลุดเลยนะ เดี๋ยวจะเห็นในคลิปว่าที่ปักเติมระหว่างวันอะปักก็ใช้การที่แบบกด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 เพราะแดดไทยมันแรงมากเลยนะทุกคนถ้าแบบไม่ทาไม่เติมก็คือคือตัวเราอ่ะเป็นผิวสีคนผิวสีแทนอยู่แล้วถูกปะเราก็ไม่อยากให้ดำมากกว่านั้นแล้วก็ไม่อยากให้หน้าเราเป็นกระแล้วก็แก่ก่อนเยาว์แล้วก็ไม่อยากให้แก่ก่อนวัย THERMOCEUTICAL เขามี product หลาย product สำหรับสาวทุกสภาพผิวใครที่สนใจนะคะสามารถดูรายละเอียดหรือสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เทอร์โมซูติคอล ขีด ที เอช ดอท คอม ไลน์ แอท เทอร์โมซูติคอล KIS สาขา CentralWorld ชั้น สอง ตรงทางเชื่อมรถไฟและชั้น ห้า KIS สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น สอง KIS สาขาเซ็นทรัลอุดรธานีชั้น หนึ่ง เคาน์เตอร์ THERMOCEUTICAL ในแผนกเครื่องสำอางเซ็นทรัลอุดรธานีชั้น หนึ่ง Liberty Clinic ทุกสาขา ค่ะแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเข้ามาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยด้วยนะแล้วคลิปหน้าปาจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างฝากติดตามกันด้วยนะคะคลิปนี้ปาขอลาไปนอนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย